มาเด้อมากินเฝอพี่น้อง มากินเฝอลาวเด้อมาเด้อ เฝอกับแจ่วลูกชิ้น หอมหอม กระเทียมเจียวเอง หาเข็ดแล้ว มามา ใส่ผักอีก ลูกชิ้นเฮ็ดเองนี่ลูกชิ้น คันสิกินเฝอคันคันสิกินเฝอบ้าน อันน่ะอยู่ลาวนะคันสิกินเฝอให้ได้ให้ได้อารมณ์คืออยู่บ้านเฮานะต้องเฮ็ดลูกชิ้นเองเพราะว่าลูกชิ้นชื่ออยู่ในตาม อันน่ะห้านห้านห้านค้าเอเชียนะ มันบ่หอมกระเทียมแหม เป็นเฝอจำพวกเฝอจังอยู่ลาวนี่นะลูกชิ้นจะหอมหอมแบบหอมแซ่บกระเทียมหั้นนะแต่ว่าคันสิกินเฝอยามใดแล้วโอ้ยข่อยน่ะเฮ็ด ข่อยต้องเฮ็ดอันน่ะโลดลูกชิ้นไว้โลดลูกชิ้นไว้เป็นโลสองโลพู้นใด อันนี้ก็แจ่วสุกี้ นี่ แจ่วแจ่วแจ่วกินกับเฝอหั้นนะ ยังบ่ได้ปรุงเลย จักรสชาติออกมาเป็นจั่งใด แต่ว่าข้อยปรุงน้ำซุปนัวแหละ ใส่น้ำปลาก่อนจักหน่อยหนึ่ง บางคนเขาก็ใส่หมักนาวหั้นนะ ใส่หมักนาวนำ ใส่น้ำตาลแต่ว่าข่อยแม่ข่อยกินเนาะอยู่บ้านหั้นนะเราสิใส่อันนี้นำบางเทื่อข่อยเห็นเรากินเราสิใส่ซอสหมักเลนหรือซอสหมักเผ็ดแล้วก็ใส่อันอันน่ะ อิหยังก็ ถั่วดินถั่วดินตำหั้นนะแล้วสิปรุงออกแบบออกส้มๆหวานๆและน้ำเป็นออกอัน สีบัวๆหั้นนะ คล้ายๆคือคล้ายๆคือเย็นตาโฟไทย แต่ว่าข่อยเห็นแม่ข่อยกินตั้งแต่ได้มานะ เราจะเฮ็ดแบบสั้นเขาจะเห็นเขาจะมีให้ปรุง แล้วแต่ผู้มักเนาะปรุงเฝอแต่ว่าข่อยกินข่อย บางเทื่อข่อยก็กินใส่กับหมักเผ็ด หมักเผ็ดอันน่ะหมักเผ็ดอันน่ะอิหยังเกาะหมักเผ็ดเจียวใส่น้ำมันหั้นนะแต่วันนี้ข่อยจะกินกับ หมักเผ็ดอันกัดเอากัดใส่กะปิ เสียดายบ่มีหมักถั่ว เผ็ดนี่เผ็ดอันนี้เผ็ดนี่ หมักละคำ สิใส่ผักลงไปอยู่นี่ก็ได้ ใส่ผักไปแบบสิ หรือว่าสิกินกับ ผักกะ จ้ำกับอันนี้ก็ได้นี่ แจ่วอัน อีสังเกาะแจ่วสุกี้ อืมสิ เห็ดกินเองเห็ดตอนใหญ่ๆสาใจคัก อันนี้แซ่สูตรให้เด้อแจ่วลูกชิ้นเด้อแล้วก็ลูกชิ้นลูกชิ้นงัวนี่ก็แซ่แล้ว อันน้ำซุปเฟอก็แซ่แล้วนะ ถ้าพี่น้องฟังไทยสิไปเคยไปเที่ยวลาว ท่านผู้ใดที่ว่าเคยกินเฝอนะจะหู้แล้วล่ะ อยู่ลาวเนี่ยเขามักกินผัก <coughs> กับเฝอ อืมเผ็ด แล้วก็ ขาดบ่ได้ก็แม่นกะปิกับหมักเผ็ด <coughs> ถือตัวเผ็ด ผัก <coughs> เสียดายบ่มีหมักถั่ว บ่ได้ไปตลาด บ่ได้ไปตลาดไทย สดร้อนๆ ที่จริงอะน้ำซุกี้คนแจ่วซุกี้นะ บางคนเขาก็เอาใส่อยู่นี่นำ แต่ว่าบางคนก็คือข่อยเนาะแล้วแต่อารมณ์นะ จ้ำกินมันนี่ก็ได้นี่ ผักบัวผักบัวปลูกอยู่สวน สวนหน้าบ้าน ลูกชิ้น อยู่ลาวสมัยตะกี้นะแต่บ่ฮู้ว่าเดี๋ยวนี้ยังคือเก่าหรือบ่ สมัยตะกี้มันสิมีแบบ เขาใส่เลือกเนาะลูกชิ้นอันก็น่ะหน่วยน้อยหน่วยใหญ่เขาซื้อหน่วยใหญ่จังซี่นะ เขาสั่งเฟอมาเขาก็สิผ่า เขาสิผ่า แบบเวลาเขาอันเขาใส่น้ำเฟอนะมันสิตีออกคืออันดอกดาวอะนะคือดาว อืมผัก มันอ่อน <coughs> ตลาดข่อยไปรีวิวเมื่อวานนี่นะ มีหลายอย่างได้ถูกกว่าบ้านเขาอีก ซี้นกระดูกยังค่ะ แล้วก็สด คันว่ากระดูกก็บ่แม่นว่ากระดูกอะเลียรอเด้มีกินมีซี้นนำหั้นนะ บางเทื่อข่อยซื้อกระดูกมาหั้นนะกระดูกอ่อนข่อยต้องมาแล่เอาซี้นออก ได้ทั้งซี้นได้ทั้งกระดูกอ่อนหั้นนะ แล้วก็ถูก แล้วก็ใหม่สดอีกเพราะว่าอันน่ะ ตลาดตัวนี้เนี่ยเขามีโรงฆ่าสัตว์เองเขาอันน่ะเองนะ อืมสะใจ อยาก ข้อยเฮ็ดกิบ มื้อเช้านี่ข้อยก็ฟาดไปแล้วถ้วยหนึ่ง อันนี้เด็กเลยเนี่ย จักจักโมง เจ็ดโมงยังพอดีกินข้าวแลงพอดีงาม อ่อนๆชิ้นนะใหม่ๆบ่ได้แพงได้ขอซื้อสองตอนซัมสเต็กนะซัมพามือนะโทเรโน่มีแต่ร้อยร้อยปลายกว่าร้อยปลายกว่าโคนร้อยเออร้อยปลายกว่าบาทแจ่วลูกชิ้นไอ้แจ่วนี่แซ่เลยเด้อนี่เด้อแซ่ให้แล้วแจ่วให้สุกี้แซ่แต่โดนๆล่ะ
Hey, er det super vigtigt? Hej, smukke.
ตื่นแล้ว <laughs> นางสุดนอน นอนเว้น นอนหลัดค่ำ
Mm.
Hvis Mama, hvis Mama gives Yusuf Papa, Mama den med Mama måste lægge ud.
Nej, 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 Pep kommer i morgen og tager den.
Okay.
Girlfriend call.
อืมบอกว่า จะบ่กินเฝอน้ำแม่บ่ลูก
Vi skal spise pho sammen med mor. Hun har lavet super sap pho.
No,
Vil du have pølse, kartoffel, potatis og sovs?
No.
Nej.
มันคือเฝอแม่บ่
Jeg elsker også dig, skat. Jeg elsker dig så højt.
Du må det gå.
Jeg skal lige op og hente en flaske.
Okay. Ikke nu slikkepølser.
Nej, ikke endnu, skat. Det er alt for sent. Klokken er snart ni, jo.
Ja, i morgen.
Mhm. I morgen må du godt.
Mm.
Vil du have vand, skat?
Ja. Hvor?
Hvor, hvor mor? Prøv at se.
ป้าดถ้วยบักใหญ่นี่ข่อยกินเบิดเสยถ้วยใหญ่ได้เลย
Ej, hvor er det så det godt lige. Og så dygtig. Det var så godt, skat. Åh.
บัดยามอยากแล้วก็กินกินข่อยกินได้หลายบัดยามอยากยามบ่อยากแล้วก็บ่กิน
Så.
Ud og tisse, skat. Mor hjælper. Far, han skal lige ud og lave noget.
Okay. Mama, du går ned. Ja.
อิ่มมาได้ขอบได้ <laughs> ถ้วยบักใหญ่บ่อิ่มก็ควงแล้ว แต่ว่าข่อยบ่สดน้ำได้สดน้ำเอ้ยบ่แม่นบ่แม่นว่าบ่สดน้ำข่อยกินอยู่แต่ข่อยบ่สดน้ำจนแบบเคาะขอนะ เน้นเส้นเน้นซีน <laughs> ลูกชิ้นหน่วยบักใหญ่ กินสามหน่วยก็อิ่มละ มันเห็ดหน่วยใหญ่ อืมจะมันข่อยสะใจ อยาก ไปก่อนอิ่มเลย จะหน่อยฟาดต่อ <laughs> ข่อยอิ่มบ่เกินชั่วโมงหนึ่งข่อยก็หิวอีก อันนี้ไปกิน ไปก็เด้อ <laughs> สูตรอันนะลูกซีนแล้วก็สูตรน้ำซุปเฟอนะเฟอลาวนี่ข่อยแซ่ให้แล้วเด้อ แต่ว่าข่อยบ่แน่ใจว่าในอันน่ะสูตรที่ว่าน้ำเฟอนะ เพราะว่าข่อยบ่แน่ใจว่าข่อยเขียนภาษาภาษาไทยใส่บ่แต่ว่าข่อยแซ่ได้ปีกายผู้ใดปีกายบ่แม่นสองปีแล้วบ่สูตรน้ำซุปเฟอเฮ็ดเฟอทางลาวหั้นนะถ้าพี่น้องฟังไทยผู้ใดเคยไปกินจะฮู้แล้วเนาะว่า อันน่ะ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอยู่ลาวกับอยู่ไทยนี่บ่ได้คือกันเด้อ เพราะอันน่ะ จักสิว่าจั่งใดแต่ว่าชาที่ข่อยกินน่ะบ่คือกันเลยคนละแบบเลยกินกินเอ่อรสชาติคนละแบบ แล้วข่อยเบิ่งเดี๋ยวก็เออข่อยสิแนบลิงก์ในกล่องวิดีโอให้ วิธีเฮ็ด ลูกชิ้นลูกชิ้นนี่ลูกชิ้นนั่นลูกชิ้นงัว แล้วก็น้ำซุปเฝอ แต่ว่าลูกชิ้นนี่มันเป็นสูตรเก่าวิดีโอเก่าอะนะแต่ว่ากับ เฮ็ดได้คือกันเพอหลายคนรีวิวแล้วเขาก็เฮ็ดได้คือกันเฮ็ดแซ่บแต่ว่าเขาเฮ็ดแต่โดนแหละ เฮ็ดตั้งแต่ปีสองพันสิบหกพุ้นติ <laughs> เฮ็ดลูกชิ้นก็สิแนบลิงก์ให้เด้อคันผู้ใดอยากได้ค่ะ สูตรน้ำซุปเฝออันน่ะเฝอลาวหั่นนะก๋วยเตี๋ยวลาวเนี่ยโอ้ข่อยว่าอิ่มแล้วข่อยยัง สาวกินต่อ <laughs> สวยบักใหญ่นึง ไปกันเด้อ จะป้ากินข้าวบ่ลูกกินเฟอบ่ลูก มาเจ็ดเฟอกิน.